มารัวๆ3ดวงครับ มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังนะครับ ทุกคนนะ มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังนะครับนะ มาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กัน นะครับเป็นกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับวันนี้ผมมีข่าวดี ให้กับแม่ๆทุกคนครับนะเรามีข่าวดีกับแม่ๆทุกคนก็รอเพื่อนๆก่อนจะได้คุยทีเดียวนะครับ พี่รัฐาสวัสดีครับผมสวัสดีพี่รัฐาด้วยนะครับนะ สวัสดีพี่รัฐาด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับนะ พร้อมยังครับพร้อมที่จะนั่งเครื่องบินโบอิ้งนะครับโบอิ้งเจ็ต ไปหาอีดำกันยังครับพี่ดวงจันทร์สวัสดีครับเดี๋ยว มาครับมารอเพื่อนๆก่อนนะครับจะได้คุยทีเดียว นะครับสัก10 นาทีก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อครับเราไม่เอาน้ำ ผมบอกแล้วว่าผมไม่เอาน้ำผมเอาเนื้อวันนี้ใครเข้ามาก็ ใครมาไม่ทันก็ย้อนไปฟังได้นะครับสิครับนะก็ ขอแสดงความดีใจ นะครับขอแสดงความใจกับพี่หัวปลาไหลนะครับพี่หัวปลาไหลนะครับไม่รอดแน่นอนนะครับก็ขอ แสดงความดีใจก่อนล่วงหน้าเลยกับพี่หัวปลาไหลครับนะขอให้พี่หัวปลาไหลโชคดีครับ นะครับพี่หัวปลาไหลไปหมิ่นใครไว้ก็ตามนั้น เนาะ ก็ขอให้พี่หัวปลาไหลนะครับจง88อิสระสวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีครับ นะครับนะก็มีข่าวดีครับพี่ลาวาสวัสดีครับ นะครับใครที่ทำอะไรไว้ต้องรู้ชะตากรรมตัวเองนะครับไม่ต้องร้องขอชีวิตนะครับต้องเดินทางมาราชบุรีนะครับก็ขอให้พวกคุณโชคดีกับการเดินทางทริปในครั้งนี้ ขอแสดงความดีใจนะครับ กับพี่หัวปลาไหลนะครับที่จะต้องเดินทางมานะครับที่จังหวัดราชบุรี นะครับเพราะว่าคุณทำอะไรไว้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับรู้อยู่แก่ใจ นะ แล้วก็เรื่องสลิปนะครับเรื่องสลิปที่มีประเด็นอย่างตอนนี้ครับเรื่องรถเรื่องลาก็ ไปสู้กันที่ศาลประกาศตรงนี้นะครับไปสู้กันที่ศาล นะครับเพราะเราเช็คสลิปแล้วว่าสลิปที่มีการโอนเงินค่ารถขาด นะครับขาดแล้วมีการล่าช้าส่งล่าช้าจนข้ามเดือนไปเดือนอื่นแต่ก็มีการมาพูดว่าส่งครบแล้วอันนี้เดี๋ยวเราไปสู้กันที่ศาลหลักฐานเราพร้อมแล้ว นะครับหลักฐานเราพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นครับกดหัวใจ3ดวงให้กับพี่หัวปลาไหลครับฟ้องจริงไม่อิงนิยาย นะครับเดินทางมาจะดีดีครับเดินทางมา กำลังจะขายครับ นะเดินทางมา ราชบุรีนะส่วนแจ๊ะ น้องแจ๊ะครับ น้องแจ๊ะได้ยินพี่อยู่ไหม นะน้องแจ๊ะต้องเดินทางมาสังขบุรีนะไม่ได้โม้ไม่ได้ทำคอนเทนต์อย่าคิดว่าผมทำคอนเทนต์ครั้งนี้ไม่มีคอนเทนต์แน่นอน ขอให้พวกคุณ แต่ละคนแต่ละคนโชคดีกันเดินทางมา พร้อมๆกันไปเลย นะครับเดินทางมาพร้อมๆกันไปเลยเพราะฉะนั้นนะครับครั้งนี้ครับสังขะยินดีต้อนรับน้องแจ๊ะราชบุรียินดีต้อนรับพี่หัวปลาไหลขอหัวใจ3ดวงวันนี้ไม่ได้มาทำคอนเทนต์ขอให้พวกคุณโชคดีนะครับเมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันทั่ว นะครับใครร้องเพลงนี้พี่ซ่อนกินมาดีครับนะเมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันทั่วเพลงเขาร้องแบบนี้ครับ ไม่ใช่ร้องแบบว่าเมียพี่มีชู้ ที่รู้กันทั่ว พี่ดาวดีสวัสดีครับพี่เสาวดีสวัสดีครับไม่เอานะครับเพลงแบบนี้ไม่เอานะครับนะเพราะฉะนั้น รับผิดชอบนะรับผิดชอบกันให้ดีๆแม่จำลองสวัสดีครับคนหมดใจสวัสดีครับพี่อรวรรณสวัสดี ขอให้คุณโชคดี แต่งตั้งทนายเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นะก็ขอให้คุณโชคดี พี่หัวปลาไหลหนักน้อยเมียพี่มีชู้ FC รู้กันทั่ว นะ ขอฝากถึงพี่หัวปลาไหล นะครับ ขาดส่ง เล่นคอนเทนต์ก่อนที่จะงับคอนเทนต์อะไรอะดูหลักฐานมาให้ครบ ดูเป็นหรือเปล่าสลิปอะ ดูกันเป็นหรือเปล่าสลิปอะย้อนหลังยังไงอะไรยังไงผมไม่อยากพูดเยอะเพราะทนายไม่ให้พูดอะไรเยอะ โอเคไหม ทนายผมสั่งมาแล้วว่าไม่ให้ผมตอบโต้พี่หัวปลาไหลโอเคไหม เดี๋ยวเราไปตอบโต้กันบนบัลลังก์ นะครับนะ
ช่วง
นะครับ นี่อะไรครับนี่อะไรเอ่ย พี่หัวปลาไหลจะเล่นคอนเทนต์อะไรดูด้วยสลิปเช็คแล้วยอดโอนขาด นะครับกี่งวดคงไม่ต้องพูดถึง มันมีสลิปยืนยันถ้าพี่หัวปลาไหลคิดว่าไอ้สองคนผัวเมียผิด ไปให้ไอ้คนส่งข้อมูลอะ ให้พี่โพสต์เลยหรือส่งข้อมูลไปให้ใหม่ชลวันด้วย นะหลักฐานเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะยื่นให้กับใหม่ชลวันตบหน้าพวกมึงเรียงตัว นะครับ
63 บาทจ่ายไปแล้ว
นะครับนะแล้วก็ขาดส่ง63 บาททุกงวดจ่ายกูให้เต็มคาราเบลด้วย ตอนแรกกูกะว่าจะอารมณ์อร่วยให้ นะครับเดี๋ยวดูได้ในช่องจระเข้นะครับเดี๋ยวดูได้ช่องจระเข้เดี๋ยวจะให้จระเข้นะครับ โพสต์ตอกหน้าพวกมึง พี่แตงกิ้วสวัสดีครับนะฝากไว้คิดแล้วก็ไอคนที่ส่งข้อมูลให้เล่นเนี่ยนะ ก็โดนฟ้องด้วยนะ
ไปหาเงินมา
นะครับ ไหนจะค่าจ้างทนายค่าเดินทาง นะหนักนะ
ค่ารถไม่มีปัญญาจ่าย
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นข่าวดีของพวกเราแจ๊ะ แจ๊ะอยากฟังเรื่องรถใช่ไหม เดี๋ยวอ้วนจะเล่าให้ฟัง กาละครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้อีแจ๊ะกับผัวเดินขึ้นเขาเอาแมคโครไปไว้ตรงนั้น เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะครับ เดินทางไปเจอร่างของลูกตัวเอง โอเคไหมแจ๊ะติดหนี้นอกระบบนะครับแจ๊ะรู้อยู่แล้วว่าลูกตัวเองต้องหาย เพราะเขาจะมาเอาลูกแจ๊ะเพราะเขาได้คุยกับแจ๊ะว่าถ้าไม่เคลียร์เงินก้อนนี้จะเอาลูกมึงไปเป็นตัวประกัน แจ๊ะ ตอบสังคมหน่อยจริงหรือไม่จริง มึงรู้เรื่องการตุยของลูกมึงแต่แรก มึงรู้เรื่องการหายตัวของลูกมึงแต่ทีแรก แจ๊ะจริงไหมแจ๊ะ ตอบสังคมหน่อย แจ๊ะเป็นหนี้สองก้อนก้อนแรกเป็นเงินค่าลูกอมก้อนที่สองเป็นเงินหนี้นอกระบบ แจ๊ะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง แจ๊ะชักหน้าไม่ถึงหลัง โดยการที่เอาเงินไปกู้เงินเขามาเพื่อจะมาจำหน่ายลูกอม แล้วเอาเงินที่จำหน่ายลูกอมมาใช้หนี้เขาแต่มันก็ไม่เพียงพอ เวลาใช้ไม่คิด สุดท้ายเขามาเอาลูกมึงไป มีสายปริศนาโทรเข้ามาว่าลูกมึงหายเหรอ <laughs> มีคนหัวเราะเยอะในวันนั้น ในวันที่11นะในวันที่11นะครับ ในวันที่11มีสายปริศนาโทรเข้ามาเยาะเย้ยจำกันได้ไหม แจ๊ะรู้เรื่องทุกเรื่อง แจ๊ะ กลัวเรื่องจะแดงแจ๊ะเลยโยนขี้กับพี่เขย จริงไหมแจ๊ะนิทานนะครับนิทานนะครับ แจ๊ะมันร้าย อีแจ๊ะนี่คือตัววายร้ายเลย มึงเป็นหนี้เขามึงไม่เอาเงินไปเคลียร์เขาเขาก็เอาลูกมึงไปสิ ใช้ชีวิตไฮโซไฮโซโก้เก๋วันๆอยู่แต่วงไฮโล ให้ผัวหาเงินจากการจำหน่ายลูกอมเอาเงินมาใช้สุดท้ายไปเสียเงินวงในไฮโลจริงไหมแจ๊ะแจ๊ะพูดหน่อยทีแจ๊ะนิทานนะ จริงไหมแจ๊ะ แล้วผู้มีอิทธิพลนะครับเจ้าของลูกอมกับเจ้าของเงินกู้แม่งมีเส้นสายใหญ่มากรู้จักกับนายพรานด้วย ทำไงทีนี้แจ๊ะกลัวเรื่อง